ไปญี่ปุ่นแล้วครับ ไปดูหิมะครับ ถึงโอซาก้าแล้วครับ เราไปรถไฟฟ้าต่อครับ เราไปซื้อตั๋วครับ สายที่ชื่อว่านันไกครับ
Platform One ยังไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
ยิ้มหน่อยครับ งา <laughs> คืนแรกที่โอซาก้าครับ เขาบอกเขาอัปเกรดห้องให้ครับ ถึงห้องแล้วครับ รีวิวห้องในโอซาก้าครับ ไหนมีอะไรบ้าง มีโต๊ะทำงานครับ มีปากกาให้โอ้ไหนดูลิ้นชักหน่อย มีอะไรเนี่ย ไหนโอ้ what is it โอ้ lighter lighting
Waiting, waiting.
มีน้ำให้ครับ ห้องนี้เขาอัปเกรดให้ มีโซฟาด้วย เหมือนแยกเป็นโซนครับ โซนทำงานกับโซนนอน อันนี้เป็นโซนนอนครับ ตู้เสื้อผ้า อันนี้เป็นที่กั้นนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ ขอชมห้องน้ำหน่อย โอ้โห ภาพรวมๆถือว่าโรงแรมใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มาโอซาก้าแล้วต้องการ ขับรถในเมือง แล้วก็ไปนอกเมืองแล้วเรามาถึง โอซาก้าในช่วง flight ที่แบบว่า หัวค่ำหน่อยเราก็สามารถมาพักที่โรงแรมนี้ได้ครับ
Snow. Snow and this is a tree.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นครับ ไปหาอะไรทานด้วยครับ
That is all
ทำไมเมืองมันเงียบจังเลยครับ ไม่แปลกครับว่าเงินเยนอ่อนค่า หรือเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่า โอซาก้านี่จริงๆแล้วน่าจะมีความชุกของกลุ่มนักท่องเที่ยว เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ แต่ว่า คนน้อยครับ ผมเลยมาเดินที่ดองกี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เช่ารถครับ เพื่อไปอีกเมืองหนึ่งครับ
ไม่มีอะไรให้ทำที่นี่ ของเล่นอะของเล่นมันอยู่ชั้นอื่นเฮ้ยนี่ไงนี่ที่แม่อยาก
ได้ของมาแล้วครับ <laughs> เรากลับมาโรงแรมครับ มาหาขนมครับ เนื่องจากว่าข้างนอกปิดหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราหาอะไรทานในลอสันนี่แหละครับ
กินอะไรอ่ะ โอ้ไม่อยาก
ราตรีสวัสดิ์ครับ จะ6 ขวบแล้วครับ กินเองแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ว่าจะนอนแล้วครับ <laughs> มีขนมอันนี้อะไรครับ
ไม่รู้เขาบอกว่ามันอร่อยเขารีวิวมา
อะไรไม่รู้แล้วจะรีวิว
แม่ พุดดิ้งพุดดิ้งละมั้ง
พุดดิ้งอะไรเปิดสิครับ ซื้อที่ไหนครับ
รอสั่นค่ะ
รอสัน อ๋อ คล้ายๆน้ำเต้าหู้เหรอ พุดดิ้งอะไรอ่ะไหนลองกินสิ
พุดดิ้ง
โอ้ เป็นไง กินให้อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ในท้องครับ
หวาน
หวานเหรอ โอเคครับ
อร่อย
เอาหลับฝันดี <laughs> จะกินขนมครับ คนนี้ก็กินขนมครับ
พี่ก้าลองไหม ลองไหม